ฮัลโหลสวัสดีทุกๆคนพบกับซีรีส์หมาหอนโฮมสเตย์ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 10 แล้วนะครับ หลังจาก EP ที่แล้วนะครับฟลัฟฟี่ก็ได้ดื่มน้ำยาถอนคำสาปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาฟลัฟฟี่ก็ดูงงๆแปลกๆนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าฟลัฟฟี่จะยังจำแจ็คได้อยู่หรือเปล่า ดูสิดูทำหน้า แต่ก็น่ารักดีเหมือนกันนะหน้าแบบเนี้ย ไหนแจ็คลองชวนฟลัฟฟี่คุยดูสิว่าเขายังจำแจ็คได้อยู่หรือเปล่า นายจำฉันได้ใช่ไหมฟลัฟฟี่
Siglava.
นายก็แจ็คไง ฉันจำนายได้ นายห้ามฉันออกไปข้างนอก
Huma.
แต่ว่าฉันก็ออกไปข้างนอก
Bo.
แล้วก็โดนเกล็กกัดกลับมาไง
Primo Nooch. <laughs>
ใช่ฟลัฟฟี่ นายโดนเกล็กกัดมา
Sanush Boon Verrick.
แล้วหลังจากนั้นล่ะฟลัฟฟี่
Pachoy.
นายจำได้ไหม
Wabana. Loy.
จำอะไรได้บ้าง ไหนบอกฉันสิ ฉันจำได้ว่าฉันน้ำลายฟูม
Badish Wanka.
ปากแล้วนายก็ให้ฉันนอนดูอาการอีก 2-3 วัน
Quex Harf. Fuente.
ถ้าฉันไม่กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า
Lamina Kabar. Blank Nuba.
นายก็จะไล่ฉันกลับบ้านไงแจ็ค
Swemptise. Health. Ifa.
แล้วหลังจากนั้นล่ะฟลัฟฟี่ นายจำอะไรได้อีกหรือเปล่า
Ah, Abadola.
ฟลัฟฟี่
Barbahegranash. Void
นี่หมายความว่านายลืมเหรอ
Banale. Ipatem Quexanas, huh?
เรื่องของเราน่ะ
Ah,
ฉันไม่รู้อะไรเลยแจ็ค
7A.
ฉันรู้แค่ว่าฉันนอนหลับไป เพราะว่าติดเชื้อบ้าๆนั่นน่ะ แล้วตอนนี้ฉันเป็นยังไงบ้างล่ะ ฉันไม่กลายร่างแล้วใช่ไหม ทุกคนดูเหมือนว่าฟลัฟฟี่จะลืมความทรงจำตอนที่เป็นมนุษย์หมาป่าไปหมดเลย
Zapafula.
เอายังไงดีล่ะแจ็ค แจ็คควรจะบอกเขานะ ว่าเธอสองคนรักกันน่ะ เธอจะปล่อยให้เป็นแบบนี้จริงๆเหรอ
Nosa Galap.
นี่ฟลัฟฟี่ลืมทุกอย่างแล้วจริงๆเหรอเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลย ฟลัฟฟี่บอกเราไว้นี่นา ว่าถ้าเกิดฟลัฟฟี่ลืมเรื่องราวทั้งหมด ให้ฉันเป็นคนเล่าให้ฟังว่าเราสองคนเคยรักกัน สัญญานะแจ็ค ถ้าฉันลืมนาย นายต้องเล่าให้ฉันฟังนะ เรื่องความรักของเราน่ะ ฉันจะรักนายตลอดไปเลยนะแจ็ค
Wapana. And
แต่ว่าฉันอยากให้นายไปทำตามความฝันมากกว่านะฟลัฟฟี่ ฉันขอโทษนะ ฟลัฟฟี่คือว่าหลังจากนายโดนเกล็กกัดน่ะ นายก็น้ำลายฟูมปาก แล้วก็หมดสติไปหลายวันเลยนะ ฉันเป็นห่วงแทบตายเลย นึกว่านายจะกลายร่างซะแล้ว แต่ว่านายก็ปลอดภัยดีนะฟลัฟฟี่
Plus a May Waffles.
นายหายดีแล้วพรุ่งนี้นายก็กลับบ้านไปเถอะนะฟลัฟฟี่
And Loy. Sharuna Arabor.
ที่เนี่ยมันอันตรายเกินไปสำหรับนายนะ นายก็รู้นี่ว่าที่เนี่ยมีมนุษย์หมาป่า
Renglar. Garish Branabi.
ถึงนายจะไม่สั่งฉันก็ไปอยู่แล้วแหละ
Tough Benor.
น่ากลัวจะตาย
Yasanar.
งั้นนายก็ไปนอนพักผ่อนได้แล้วแหละ
Binpasa.
พรุ่งนี้จะได้รีบเก็บของกลับนะ
Rasha Arzes. Issa
ฉันง่วงแล้วแหละฉันจะไปนอนแล้ว
Glandu. Algranu.
ได้เลย เดี๋ยวฉันจะไปนอนแล้ว
Mel.
ฉันก็ง่วงเหมือนกัน
Poinji.
นอนดีกว่า พรุ่งนี้จะได้กลับบ้านสักที อยู่ที่เนี่ยน่าเบื่อชะมัดเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาเช้าแล้วนะครับทุกคน วันนี้ฟลัฟฟี่ก็ต้องเก็บของแล้วก็กลับบ้านแล้วนะครับ รู้สึกเหมือนเป็นการมาเที่ยวที่คว้าน้ำเหลวยังไงก็ไม่รู้ ไม่ได้อะไรกลับไปเลย แถมยังมาป่วยอยู่ตั้งหลายวัน มาฟลัฟฟี่มาอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มากินข้าวนะครับ ส่วนแจ็คเองก็ตื่นได้แล้ว เดี๋ยวต้องรอไปส่งฟลัฟฟี่ไง อุ๊ย แก๊งหมาป่าอาละวาด คอรหาแจ็คอีกแล้วนะครับ แจ็คนี่ตกเป็นที่คอรหาบ่อยจังเลยอ่ะ การมีส่วนร่วมกับฝูงเป็นสีเหลืองนะครับ ก็คือต้องบริจาคของเปย์ของให้ฝูงนั่นเอง เดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะครับ ให้แจ็คมาทำกิจวัตรประจำวันก่อน ทำไมเรารู้สึกแปลกๆจังเลยนะ รู้สึกเหมือนจำอะไรไม่ได้สักอย่าง เหมือนจะนึกอะไรออกแต่ก็นึกไม่ออกยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านแล้ว ได้กลับไปนอนสบายๆ สบายกว่าที่นี่ตั้งเยอะ ฟลัฟฟี่ดูเหมือนจะจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะครับเนี่ย ลืมทุกอย่างเลย ลืมแม้กระทั่งคืนนั้นนะครับ EP ที่แล้วน่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูกันเลยนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแจ็คแล้วก็ฟลัฟฟี่ แจ็คเองก็นั่งกินข้าวด้วยความเงียบนะครับ อุ้ยน้ำลายไหล เดี๋ยวฟลัฟฟี่เองก็จะได้กลับบ้านไปทำตามความฝันแล้ว เราไปส่งฟลัฟฟี่ดีกว่า แจ็คก็ยิ้มนะครับ ถึงในใจจะเสียใจมากก็ตามนะครับ แต่แจ็คก็คิดว่าเป็นอย่างนี้ก็ดีแล้วนะครับ ไหนๆฟลัฟฟี่ก็กลับเป็นมนุษย์ปกติได้แล้ว ก็ให้ฟลัฟฟี่เขาไปทำตามความฝันให้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวก่อนที่แจ็คจะไปส่งฟลัฟฟี่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ โอ๊ตจะมาตอบคำถามเรื่องที่โอ๊ตเคยเกริ่นไว้เมื่อนานมาแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าหมาป่าสองคนเป็นคู่แท้กัน แล้วถ้าเกิดคนหนึ่งกลับคืนร่างมนุษย์ ความเป็นคู่แท้จะยังอยู่เหมือนเดิม หรือว่าความเป็นคู่แท้จะหายไปนะครับ เดี๋ยวเราหยุดเกมแป๊บหนึ่ง เรามาดูกันนะครับ ความสัมพันธ์แล้วก็ฟลัฟฟี่นะครับ เปิดโปรไฟล์ซิม นี่ทุกคน ถึงแม้ฟลัฟฟี่จะกลับเป็นมนุษย์ปกติแล้วนะครับ แต่ว่าฟลัฟฟี่ก็ยังเป็นคู่ชะตาของแจ็คอยู่ดีนะครับ ไม่มีอะไรมาขวางกั้นได้นะครับ แต่ก็น่าเสียดายเนอะที่ฟลัฟฟี่ลืมแจ็คซะแล้ว ฟลัฟฟี่เก็บของเสร็จหรือยังเนี่ย มาเปลี่ยนชุด ใส่เป็นชุดเดิมที่ใส่มาวันแรกนะครับ นี่จำได้ไหม ชุดที่ฟลัฟฟี่ใส่ตอนโดนเกล็กกัดนะครับ เย่เย่เย่จะได้กลับบ้านสักที อยากนอนเตียงนุ่มๆแล้ว ฟลัฟฟี่ก็ดูเหมือนว่าจะมีความสุขที่จะได้กลับบ้านนะครับ ฉันเก็บของเสร็จแล้วล่ะแจ็ค ฟลัฟฟี่ ฉันขอให้นายโชคดีนะ ขอบคุณมากนะแจ็ค ถึงนายจะชอบดุฉัน แต่ว่านายก็คอยดูแลฉันตอนที่ฉันป่วย นายก็เป็นคนดีเหมือนกันนะ ขอบคุณจริงๆนะแจ็ค แล้วฝากลาเจสสิก้าด้วยล่ะ ได้เลยฟลัฟฟี่ ฉันต้องคิดถึงนายมากแน่เลยฟลัฟฟี่ เฮ้ยแจ็ค ทำไมนายกอดฉันล่ะ ไม่มีอะไรหรอก กลับบ้านได้แล้ว ที่นี่มันอันตรายนะ ตอนนี้แจ็คเองก็ล่ำลากับฟลัฟฟี่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วลุงหมวกเขียวนี่เป็นใคร ทำไมมายุ่งกับบทสนทนาของเรา ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้แจ็คกับฟลัฟฟี่ก็ล่ำลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะพาฟลัฟฟี่กลับบ้านนะครับ แต่ทุกคนพาฟลัฟฟี่กลับบ้านกันดีกว่า ไม่ต้องไปสนใจลุงหมวกเขียวนะครับ ฉันไปก่อนนะแจ็ค ถ้าฉันมีเวลาฉันจะมาเที่ยวใหม่นะ ฉันยินดีต้อนรับนายเสมอนะฟลัฟฟี่ กลับมาเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะ ถ้านายอยากกลับมา ตอนนี้ฟลัฟฟี่เองก็กลับบ้านแล้วนะครับ เป็นการมาเที่ยวที่คว้าน้ำเหลว แต่วิวที่นี่ก็สวยใช้ได้เลยนะเนี่ย ว่าแต่เราก็ยังรู้สึกแปลกๆอยู่ดี รู้สึกเหมือนลืมอะไรบางอย่างไว้ที่นี่ แต่ก็นึกไม่ออกว่าลืมอะไรไว้น่ะ แล้วฟลัฟฟี่ก็ยืนรอรถนะครับ แป๊ะเดี๋ยวเราพาฟลัฟฟี่กลับบ้านกันดีกว่า
Many hours later.
กลับมาถึงบ้านสักที เหนื่อยจังเลย ตอนนี้ฟลัฟฟี่เองก็กลับมาถึงบ้านหลังเดิมแล้วนะครับ บ้านที่เป็นอพาร์ตเมนต์ห้องเล็กรูหนู ทุกคนคือตอนนี้มีปัญหาเกิดขึ้นกับฟลัฟฟี่ ดูสิเฟอร์นิเจอร์ในบ้านหายไปหมดเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเกม bug หรือว่าโอ๊ตเผลอกดขายเฟอร์นิเจอร์ไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายฟลัฟฟี่เขาไปอยู่ห้องข้างๆแทน นี่นะครับ เราย้ายมาอยู่ห้องนี้แทน กลับมาถึงบ้านสักที เข้าไปพักผ่อนดีกว่า เหนื่อยมากเลย เราย้ายมาห้องใหม่แล้วนะครับ เพราะว่าห้องเดิมฟลัฟฟี่เฟอร์นิเจอร์หายหมดเลย มาเดี๋ยวฟลัฟฟี่เข้าห้องน้ำอาบน้ำก่อนแล้วกัน ความสนุกลดลงเยอะมากเลย เดี๋ยวให้ดูทีวีนะครับ อ่างอาบน้ำนี่สบายชะมัดเลย ตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็ได้กลับมาใช้ชีวิตสุขสบายที่บ้านเหมือนเดิมแล้วนะครับ เฮ้ยทำไมฟลัฟฟี่ไม่ใส่เสื้อล่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อยู่บ้านแบบถอดเสื้อบ้างก็ได้ ตอนนี้ฟลัฟฟี่ก็กำลังดูหนังอย่างใจจดใจจ่อนะครับ หนังเนี่ยน่าเบื่อจังเลย ทำไมเราคุ้นๆว่าเราเคยดูหนังเรื่องนี้ที่ไหนสักที่นะ ทำไมเราถึงนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกล่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรากันแน่เนี่ย แต่ก็ช่างมันเถอะ ดูต่อดูต่อ มาฟลัฟฟี่มาหาอะไรกินดีกว่า หาอะไรกินเสร็จก็เข้านอน ตอนนี้ฟลัฟฟี่อยู่บ้านแล้วนะครับ ก็สามารถทำอาหารที่มันอร่อยอร่อยกินได้แล้ว ฟลัฟฟี่นี่หุ่นดีจังเลยนะเนี่ย อุ๊ย คือถึงจะมีวัตถุดิบทำอาหารที่อร่อยขึ้นนะครับ แต่ว่าฟลัฟฟี่ก็ยังคงทักษะทำอาหารน้อยอยู่นะครับ เสร็จแล้ว น่ากินจังเลย กินซูชิดีกว่า อยากกินมาตั้งนานแล้ว ง่ำง่ำง่ำอร่อยกว่าอาหารที่เจสสิก้าทำตั้งหลายสิบหลายพันเท่า อร่อยสุดๆไปเลยง่ำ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 ฟลัฟฟี่ใส่เสื้อก่อนดีกว่า ฟลัฟฟี่ดูเซ็กซี่เกินไปนะ ฟลัฟฟี่จะทำตัวว่างอย่างนี้ต่อไปไม่ได้นะ ฟลัฟฟี่ต้องตั้งใจเขียนนิยาย มาเร็วมาเขียนนิยายต่อ ถึงฟลัฟฟี่จะได้อะไรจากการไปเที่ยวมาน้อยนิดนะครับ แต่ฟลัฟฟี่ก็จะพยายามให้สุดฝีมือเลยนะครับ เพราะว่าฟลัฟฟี่อยากจะเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วก็ร่ำรวย เดี๋ยวตอนนี้เราจะให้ฟลัฟฟี่เขาตั้งใจเขียนนิยายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปเล่นแจ็คกันดีกว่า ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ฉันกลับมาแล้วจ้า หลังจากที่ไปเยี่ยมแม่มาตั้งหลายวัน แล้วก็ไปฝึกทำอาหารมา ตอนนี้ฉันกลับมาแล้ว ตอนนี้เจสสิก้าก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมาก็นั่งดูหนัง แล้วแจ็คล่ะ แจ็คไปไหน ตอนนี้แจ็คก็รู้สึกสับสนมากๆนะครับ รู้สึกเสียใจ รู้สึกโมโห ที่โมโหเนี่ยเพราะอารมณ์แปรปรวนจากมนุษย์หมาป่านะครับ แจ็คก็เลยมาหาเครื่องดื่มดื่ม เจสสิก้าเธอก็มัวแต่ดูหนังอยู่ได้ ตั้งแต่กลับมาเธอดูไป10กว่าเรื่องได้แล้วมั้งเนี่ย
Navi.
ก็แหมแจ็ค ที่บ้านฉันไม่ค่อยมีหนังให้ดูน่ะ ฉันก็ต้องมาดูที่นี่สิ เจสสิก้า ฉันคิดถึงฟลัฟฟี่จังเลยน่ะ แจ็คก็เล่าทุกอย่างให้เจสสิก้าฟังเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เจสสิก้าเองก็รู้หมดแล้วนะครับว่าฟลัฟฟี่จำแจ็คไม่ได้
Hippotow Kalinis. Fibweni Hooray Azib.
ฉันคิดว่านายทำถูกแล้วแหละที่ปล่อยให้ฟลัฟฟี่เขาไปทำตามความฝัน
Vishal. Chibnafenib.
แต่ตัวนายเองน่ะ
<laughs> Winarla Duroy.
ก็ต้อง move on นะ
Ablish.
นายต้องหาอะไรทำ
Vena Garza. Fwib.
ไม่ใช่เมาแบบนี้ ไม่แน่นะ สักวันฟลัฟฟี่อาจจะจำนายได้ก็ได้นะแจ็ค
Yabalala. Subao Gaunina.
แต่ในระหว่างนั้นให้เขาทำตามความฝันก่อน
Shosh. Misoda Severano?
นายเองก็ออกไปใช้ชีวิตได้แล้ว
Ali.
นั่นสินะเจสสิก้า งั้นพรุ่งนี้ฉันจะไปฝูงนะ ฉันจะไปหาเสบียงเข้าฝูง ตอนนี้สมาชิกฝูงเริ่มโกรธฉันแล้วเนี่ย
Bane. Vobi Ibsa Bibdo.
นี่นะครับเป็นสีเหลืองแล้ว
Quest.
ฉันเชื่อว่าสักวันฟลัฟฟี่ก็จะกลับมา
Finosa Granada. Kiara Malansif. Spana.
พร้อมความทรงจำน่ะ เขาต้องจำนายได้แน่ๆ
Shamagra Brahe.
ตอนนี้โอ๊ตก็ให้เจสสิก้าเข้านอนนะครับ ส่วนแจ็คเองก็กลับมานอนที่ถุงนอนเหมือนเดิมแล้วนะครับ ไม่ได้มีหมาป่านุ่มฟูมานอนด้วยแล้ว แจ็คนอนหลับให้เต็มที่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฝูงกัน ตื่นเช้ามาด้วยความสดใส แจ็คมาออกกำลังกายก่อนเลย เราต้อง move on เราต้อง move on ให้ได้ ตอนนี้ฟลัฟฟี่กำลังทำตามความฝันอยู่ เขามีความสุขอยู่นะ เราต้องแข็งแรง move on แจ็คก็ฟิตแล้วนะครับตอนนี้ ออกกำลังกายใหญ่เลย ตอนนี้ก็9โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวโอ๊ตจะพาแจ็คเขาไปฝูงดีกว่า ไปบริจาคของเข้าฝูงนะครับ เพราะว่าตอนนี้สมาชิกในฝูงคือแบบเริ่มคอรหาแจ็คอีกแล้ว ทำไมคอรหาบ่อยจังเลย มามุดดินมาเลยดีกว่า ขุดอุโมงค์มาที่นี่นะครับ นี่แจ็คมาแล้ว เดี๋ยวเราให้แจ็คบริจาคของก่อน บริจาคก้อนเนื้อเทียมนะครับ โอเค ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้วนะครับ หลังจากบริจาคของ ต่อไปเดี๋ยวเราจะให้แจ็คมาทำกิจกรรมกับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ มากลายร่างเลย มาเดี๋ยวเราจะมาชักกระเยาะกับลอรี่นะครับ วันนี้แหละแจ็คต้อง move on ให้ได้ มาสนุกกับเพื่อนๆให้เต็มที่ แต่ว่ายังไงแจ็คก็ยังแพ้ลอรี่อยู่ดีอะทุกคน ทำยังไงแจ็คถึงจะชนะลอรี่ได้อะ หรือว่าทักษะร่างกายแจ็คยังไม่เพียงพอนะครับ ทักษะร่างกายแจ็คก็ตั้ง7แล้วนะทุกคน หรือว่าลอรี่จะเต็ม เนี่ยทำยังไงก็สู้ลอรี่ไม่ได้สักทีนะครับ งั้นไปทำกิจกรรมเป็นฝูงดีกว่า ตั้งตี้ออกล่านะครับ ไปล่ากับลอรี่ ให้ลูอยู่เฝ้าฐานไปนะครับ วันนี้จ่าฝูงแจ็คเป็นอะไรเนี่ย ทำไมฟิตเป็นพิเศษเลย แล้วแจ็คกับลอรี่ก็ไปล่าอาหารกันนะครับ ปล่อยให้ลูอยู่เฝ้าฐานคนเดียว ลูก็ออกกำลังกายต่อไป ตอนนี้แจ็คกับลอรี่ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้อะไรกลับมาบ้าง ได้ซอยจุกลับมานะครับ แล้วก็ได้รูปปั้นหมาป่า ได้มาน้อยจังเลยรอบนี้ เดี๋ยวเราบริจาคของให้ฝูงนะครับ ต้องหมั่นบริจาคเยอะๆนะรอบเนี้ย คือเราต้องเปย์ฝูงเยอะๆอ่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะโดนไล่ออกจากการเป็นหัวหน้านะครับ อ่ะ พอเราบริจาคของให้ฝูงเยอะๆ ตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองอีกนะครับ สำรวจและขยายอิทธิพล ไป เราไปสำรวจถ้ำกัน คือวันนี้เราจะต้องทำให้แจ็คเป็นหัวหน้าที่ลูกน้องยอมรับให้ได้นะครับ แจ็คจะต้องสมบูรณ์แบบ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวลอรี่ก็จะมาทำตัวแบบใหญ่โตในฝูงอีกนะครับ ตอนนี้แจ็คก็กำลังเข้าไปสำรวจถ้ำ เดี๋ยวเรามาอัพ perk ให้แจ็คกันดีกว่า แจ็คมี perk 1แต้มนะครับ เอาอะไรดีล่ะ วิ่งด้วยความเร็วสูงดีกว่า เราอยากเห็นแจ็คแบบวิ่งเร็วๆอ่ะ เอาอันนี้นะครับ คือแจ็คไปสำรวจถ้ำนะครับ แล้วแจ็คก็มาโผล่ตรงนี้ คือมาโผล่ไกลเลยอ่ะ โผล่แถวๆภูเขาเลย ทุกคนคือตอนนี้แจ็คเขาเพิ่งอัพ perk ไปนะครับ เป็นการวิ่งด้วยความเร็วสูง เดี๋ยวเรามาลองวิ่งกันดูดีกว่าไหม มันต้องกดอะไรอะ ไม่ใช่เดินเฉยๆแล้วมันจะวิ่งเองเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอทดสอบแป๊บหนึ่ง มนุษย์หมาป่า อ๋อ ต้องเลือกเปิดก่อนใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ มนุษย์หมาป่านี่ไง เปิดใช้ความเร็วสูง อุ้ย <laughs> ทุกคน แป๊บหนึ่ง เร็วไปมองไม่ทัน เดี๋ยวเดินไปทางนู้น เฮ้ย ตอนนี้แจ็คแบบเร็วมาก ไหนเราจะลองวิ่งไปไกลๆนะครับ เราจะลองวิ่งกลับมาฝูงด้วยความเร็วสูง นี่ทุกคน แจ็คแบบเท่มากเลยตอนนี้
Wow.
เดี๋ยวให้แจ็คกลับร่างเป็นคนปกติก่อนนะครับ แล้วคนปกติเวลาวิ่งจะวิ่งเร็วไหมอะ เฮ้ยเร็วเหมือนกัน อ๋อคือจะเป็นร่างมนุษย์หมาป่าหรือร่างคนก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ถ้าวิ่งตลกเนอะ ดูสิ วิ่งแบบคันคลานนิดนึง ตอนนี้เดี๋ยวโอจะให้แจ็คกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวเราชวนลูแล้วก็ลอรี่ไปเที่ยวที่บ้านบ้างดีกว่าเนอะ คือลูกับลอรี่ยังไม่เคยมาที่บ้านแจ็คเลยนะครับ ชวนมาปาร์ตี้ที่บ้านดีกว่า ตอนนี้ลูกับลอรี่ก็กำลังเดินมาบ้านนะครับ สองคนนี้ที่เดินช้าจังเลย สู้ speed หัวหน้าแจ็คไม่ได้เลย เดี๋ยวทุกคนเราเพิ่งเคยเห็นกล้ามขาของลอรี่ คือกล้ามใหญ่มาก
Wow.
คือนาง strong มากๆเลยอะ ถ้าโดนเตะทีนึงนี่แจ็คหลับได้เลยนะเนี่ย เราก็มาก่อกองไฟที่บ้านแจ็คกันนะครับ อ้าวสวัสดีจ้ะทุกคนปาร์ตี้กันให้สุดเหวี่ยงไปเลยนะ
Enzanu Kini Roof.
มาเต้นด้วยกันดีกว่า ตอนนี้ก็มีปาร์ตี้หมาป่าที่บ้านแจ็คนะครับ ลอรี่กับแจ็คก็กำลังเต้นกันหน้ากองไฟ ส่วนลูก็ไปคุยกับเจสสิก้านะครับ
Flurba. Grisham.
คิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยลู
Wafida.
จีบเจสสิก้าเหรอ
Jessamy Lanaga.
สวัสดีจ้าลูไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะนายเนี่ยยังหล่อเท่เหมือนเดิมเลย
Nisa Faba. Tamora Paz.
ขอบใจนะเจสสิก้า เธอเองก็สวยแซ่บเหมือนเดิมเลยนะ เดี๋ยวฉันขอไปเล่นกับสองคนนั้นก่อนนะ หลังจากที่แจ็คได้ hang out กับเพื่อนๆนะครับ แจ็คเองก็ดูมีความสุขขึ้นนะครับ ดูเหมือนว่าแจ็คจะเริ่ม move on จากฟลัฟฟี่ได้แล้ว และความสัมพันธ์ของหัวหน้าแจ็คกับลูกน้องในฝูงก็ดูเหมือนจะดีขึ้นแล้วด้วยนะครับ
Swibs.
มาแจ็คลงมาทำเครื่องดื่มให้เพื่อนๆกินดีกว่า ทำเครื่องดื่มให้ทุกคนนะครับ เอาเป็นอะไรดี อันนี้แล้วกัน ตอนนี้แจ็คก็อยู่ดีๆก็เศร้านะครับ สงสัยจะคิดถึงฟลัฟฟี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ พออยู่คนเดียวก็รู้สึกเหงาแปลกๆ พวกเราไม่ปล่อยให้นายเหงาหรอกแจ็ค เราจะลงมาดื่มเป็นเพื่อน เครื่องดื่มเนี่ยอร่อยจังเลย ขอบคุณที่เลี้ยงนะแจ็ค อึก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  ลูนายไม่กินฉันขออีกแก้วแล้วกัน ถึงตอนนี้ชีวิตจะ move on ยังไง ก็รู้สึกเหงาอยู่ดีนั่นแหละ ยังไงฉันก็ตัดใจจากฟลัฟฟี่ไม่ได้หรอก แต่ว่าตอนนี้แจ็คต้องไปฉี่ ถึงชีวิตแจ็คตอนนี้จะสนุกสนานยังไง แต่ว่าแจ็คก็ยังไม่สามารถตัดใจจากฟลัฟฟี่ได้นะครับ แจ็คเองก็ยังคงรู้สึกรักฟลัฟฟี่เหมือนเดิม ตอนนี้เราก็ทำได้แค่หวังนะครับว่าฟลัฟฟี่จะจำแจ็คขึ้นมาได้สักวันหนึ่ง แล้วก็กลับมาหาแจ็คที่หมาหอนโฮมสเตย์นี้นะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับ EP นี้โอ๊ตก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของโอ๊ตก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ช่องโอ๊ตก็ห่างหายจากการอัพคลิปไปเกือบ2อาทิตย์เลยนะครับ เพราะว่าโอ๊ตติดโควิด แต่ว่าตอนนี้โอ๊ตหายดีแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาทำคลิปเหมือนเดิมแล้ว หลังจากนี้ชีวิตของแจ็คจะเป็นยังไงต่อ แล้วฟลัฟฟี่จะจำแจ็คได้ แล้วก็กลับมาหาแจ็คที่หมาหอนโฮมสเตย์นี้หรือเปล่า อย่าลืมติดตามชมในตอนต่อๆไปด้วยนะครับ ใกล้จะจบแล้วแหละ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ บ๊ายบาย